ฮัลโหล ทักทายยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง มาค่ะ ตำบักหุ่งใส่หนังวัวต้มเปื่อยๆพี่น้อง เพิ่งรู้ว่ามันเข้ากันนะจ๊ะ คือจะตำใส่ซื่อๆเด้อ แต่บ่รู้ว่ามันจะเข้ากันบ่ แต่ตำแล้วแซ่บจ้ะ ใส่บักกอกส้มๆสองหน่วยพี่น้อง เร้าใจมาก สีน้ำ อืม กับข้าวเหนียวๆบัดนี้พี่น้อง เข้ากันแฮงพู้นนะ แล้วก็ผักกระเฉด อืม เปลือกบักกอก หนังวัวต้มเปื่อยๆแบบสาแก่ใจมากพี่น้อง อืม อืม ส้มเปลือกบักกอก มันส้มแซ่บอีหลีเด้บักกอกต้นนี้นะ ต้นนั่นล่ะ ที่แม่น้องอาชีเอาให้นั่นแหละ พุ่นน่ะพี่น้องเอาเปลือกใหญ่ๆเด้ ซดน้ำก่อน ไมเกรนลงแล้วกินหยังก็แซ่บพี่น้อง ได้ฉีดยาแล้ว คันบ่ฮอดหมอบ่แล้วดอก เอาหนังจักตอนให้พี่น้อง แบบหนังวัวไปเปื่อยๆน่ะแหม อืม อืม ส่วง ไม่กินขึ้นมันต้องนี่ตั่ว ฉีดยาแล้วมากินหยังจั่งซี้ อืม จ้ำพี่น้องจ้ำ หนังวัวเน้นๆ แบบเปื่อยๆพี่น้อง อืม จ้ำ เผ็ดๆจั่งซี้มีแกงหน่อไม้ร้อนเดะเนาะ ข้างในบักกอก ตอนบักหุ่งบ่หลายเท่าตอนหนัง พี่น้อง หนังแบบจุกๆไปเลย อืม ไปละค่ะ บ๊ายบาย